เพจผู้แปล Moodtoon ก็อย่าลืมไปติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ราคาแค่นี้มันน้อยไปแล้ว ไม่น้อยไปหรอกค่ะ เป็นราคาที่สมควรแล้ว เพิ่มราคาให้อีกหน่อย ไม่ได้ค่ะ คุณภาพมันแย่เกินไป นี่หรอการค้าขาย แค่รับซื้อก็บุญแล้วค่ะ โหดร้ายไปแล้วปวดหมอง ถ้าขายก็อยากขายด้วยราคาแพงขึ้นสักนิด ถ้าซื้อก็อยากซื้อด้วยราคาที่ถูกที่สุดและเข้าใจ แต่ฉันไม่มี skill ระดับสูงอย่างการเจรจาอยู่เลยนะ ราคาสมุนไพรไม่ได้ถูกกำหนดไว้ตายตัวหรอกหรอ ผู้ชายที่ซื้อตามราคาป้าย ถ้าพูดถึงขนาดนั้นล่ะก็จะปฏิเสธไม่รับซื้อก็ได้นะคะ ขี้โกงนี่หวะ อะรู้ผลแล้วสินะ เชิญท่านต่อไปค่ะอะครับ ถ้าเอาออกมาหมดแล้วโดนปฏิเสธไม่รับซื้อคงใจสลาย เอาออกมาแค่ต้นเดียวก่อนแล้วกัน ค่ะ ขอรบกวนด้วยครับ ค่ะหญ้าคาวกูดสินะคะ ถ้างั้นขอประเมินเลย เอ๊ะ หือ หืออะไร เดี๋ยวนี่มัน เอ๊ะหญ้าคาวกูดนี่ มันของคุณภาพสูงที่หาดูได้ยากเลยนะคะ ของดีหรอกเหรอ นี่ไปได้มายังไงกันคะ ก็เก็บมาจากมหาพงไพรตามปกตินะ มหาพงไพรนี่เข้าไปลึกแค่ไหนกันคะ เปล่าก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะ แค่ปากทางเข้าเลยด้วยซ้ำไม่จริง นั่นน่ะมันหายากขนาดนั้นเลยงั้นหรอ ก็เห็นมีงอกอยู่เพียบเลยนะ ก็หายากสิคะ ที่ถูกเอามาขายประจำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็แย่จริงด้วยแฮะ แหมช่วยได้มากเลยค่ะ สมุนไพรคุณภาพสูงกำลังขาดแคลนเดี๋ยวขอเอาไปแจกจ่ายอย่างดีเลยนะคะ สมุนไพรขาดแคลนไม่ใช่ตัวสมุนไพรหรอกค่ะ แค่พลเรือนหาซื้อกันได้แค่ของคุณภาพต่ำเท่านั้น แค่พลเรือนค่ะ ใช่ แต่ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเขี้ยวมังกรดำก็มีสมุนไพรคุณภาพสูงจัดจำหน่ายอยู่ค่ะ เอ๊ะเขี้ยวมังกรดำเนี่ยแคนใหญ่สุดนั่นน่ะหรอ ที่ตกไปวันก่อน ใช่ค่ะ เอ๊ะทำไมถึงจัดจำหน่ายแค่ที่นั่นล่ะ เขี้ยวมังกรดำน่ะมีพื้นที่เป็นของตัวเองอยู่ในมหาพงไพรค่ะ และไม่รู้ทำไมถึงมีแค่ที่นั่นที่มีสมุนไพรคุณภาพสูงงอกมาเรื่อยๆ ใหญ่สุดในจักรวรรดิและยังมีที่ดินส่วนตัวอีก รู้สึกเหมือนอะไรๆมันจะดีเกินไปเลยค่ะ เอ๊ะ จริงด้วยแฮะ ผืนดินที่สมุนไพรคุณภาพสูงจะงอกมันจำเป็นต้องมีเงื่อนไขอยู่พอตัว ที่ดินใหญ่ขนาดนั้นแต่กลับมีงอกแค่พื้นที่ส่วนบุคคล มหาพงไพรเมืองหลวงใหญ่สิบเท่าของเมืองหลวง พิลึกดีแฮะ กิลนั้นโดยหลักแล้วจะเป็นองค์กรสาธารณะ เพื่อให้มีการเอาเปรียบกันน้อยที่สุด เราจึงแบ่งวัตถุดิบและสมุนไพรกันอย่างทั่วถึง แต่ว่าแคลนนั้นสามารถเจรจากับผู้ประกอบการโดยตรงได้ เพราะงั้นจึงจัดจำหน่ายสมุนไพรเพียงผู้เดียวและตั้งราคาเองได้ บอกตรงๆพวกนั้นกำไรงามสุดเลยล่ะค่ะ ผู้ประกอบการที่ไม่ใช่การค้า ขอซื้อหน่อย แพงแพงเกินไปไม่ไหว ผู้รับซื้อยา แพงจังเลย นี่มันแพงเกินไปแล้วเว้ย แคลนนั่นทำเรื่องแบบนั้นกันด้วยงั้นหรอ ดีแล้วจริงๆที่ตกมาได้ ก็รู้หรอกนะว่าทำไปเพื่อกำไรน่ะ เพราะงั้นสมุนไพรนี้จึงช่วยได้มากจริงๆค่ะ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นจะเอาที่เก็บมาออกมาทั้งหมดเลยนะ ว้า ขอบคุณมากเลยค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนี่ก็ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เวอร์ต้นนี้ก็ด้วย ไม่จริงใช่ไหม สมุนไพรพวกนี้มันคุณภาพดีสุดทั้งหมดเลยนะคะ เอ๊ะ ไม่อยากจะเชื่อ ถ้าแค่ต้นเดียวก็ยังพอว่า ขนาดนั้นเลย เฮ้ย ไอ้หนู นี่นายเพาะพันธุ์มันไว้หรอ เอ๊ะ เปล่า แค่เก็บมาจากปากทางเข้ามหาพงไพรตามปกติเลยนะ คิดจะกวนกันหรือไงเข้าไปนิดเดียวมันไม่ได้ของดีแบบนี้หรอก โดนโกรธเฉยเลย แค่เก็บมาตามปกติที่ปากทางเข้ามหาพงไพรตามปกติแท้ๆ ดูอย่างฉันสิเกือบต้องเข้ารังสัตว์อสูรเพื่อไปเก็บสมุนไพรเชียวนะที่สำคัญเลยแค่ปากทางเข้ามันจะไปมีสมุนไพรดีๆงอกอยู่ได้ยังไงกัน ถึงจะบอกแบบนั้นมาก็เถอะ นี่น้องชายถ้ามีที่ลับก็บอกกันบ้างสินั่นดีเลยบอกฉันด้วยสิ ที่ลับนี่แค่เก็บมาจากปากทางเข้าจริงๆนะค่ะค่ะหยุดได้แล้วทุกคนก็มีแหล่งรายได้เป็นของตัวเองกันอยู่แล้วเลิกไปบังคับถามแบบนั้นได้แล้วค่ะเออช่วยได้มากเลยนี่ก็เป็นงานของเจ้าหน้าที่กิลค่ะเอาละงั้นไปขึ้นเงินกันเลยค่ะขอรบกวนด้วยครับคราวนี้คุณภาพดีราคารับซื้อเป็นเท่าตัวเป็นยังไงคะเท่าตัวเอ๊ะเท่าตัวยังไม่พอหรอคะเปล่าแค่นั้นพอแล้วครับถ้างั้นทางด้านนี้นี่เป็นเงินที่จะจ่ายให้ค่ะนี่สินะค่าตอบแทนของการทำงานนำมาขายอีกให้ได้เลยนะคะเข้าใจแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้ ห้าหมื่น โกที่จะเป็นต่อการลงทะเบียนจริงๆเราก็หามาครบเองได้ไม่ต้องไปขอร้องอลิซ่าแล้วอ่ะจริงด้วยพูดถึงมหาพงไพรแล้วตอนนี้ที่นั่นใจแอนลิชาร์ดกำลังปรากฏตัวเป็นจำนวนมากค่ะใจแอนลิชาร์ดกิ้งก่ายักษ์คงประมาณสองเมตรได้เลยมั้งค่ะนักผจญภัยมือใหม่ที่ออกไปทำ quest ได้รับความเสียหายกันตอนที่ออกไปเก็บสมุนไพรก็ระวังตัวด้วยนะคะครับจะระวังไว้ครับภาพตอนถูกกิ้งก่ายักษ์ไล่ต้อนบอร์ดทางนั้นมีข้อมูลแปะเอาไว้ถ้าสงสัยก็ลองไปเช็คดูนะคะเออตรงนี้นะเออตรงนี้แหละเออเออตรงนี้แหละเออเออเออตรงนี้แหละเออ เข้าใจและขอบคุณ สมกับเป็นท่านโฟนิกดาบดาวตกช่างรวดเร็วจริงๆเลยอย่าเพิ่งประมาทกันไปถึงจะเป็นพวกปลายแถวแต่มันก็มีเยอะผู้ที่แรงต่ำกว่าซีให้เคลื่อนไหวพร้อมกันสองคนครับแฮ่ท่านโฟนิกนี่แข็งแกร่งจริงๆใจแอนลิชาร์ดนี่เกตตัวเข้าไปแล้วนะตอนจ้างสมาชิกใหม่วันก่อนมันแปลกๆจริงด้วยเนอะนั่นสิท่านโฟนิกเขาจะไปถูกซัดปิวแบบนั้นได้ยังไงกันพวกแกเสียงดังไปแล้วพวกปลายแถวแบบนี้มันยังใช้ไม่ได้แกอยู่ที่ไหนจีโอดากอนนับแต่เหตุการณ์จ้างสมาชิกใหม่ฉันก็เสียความไว้วางใจในฐานะแปดดาราไปช่วงนี้มีการพบเห็นจีโอดากอนบ่อยที่ด้านในมหาพงไพรโฟนิกเอ๋ยเคยมีประสบการณ์ฆ่ามังกรแล้วหรือยังนี่ถือเป็นโอกาสสำหรับฉัน